สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารหมอลำว่ามีข่าวสารอะไรบ้าง เราก็มาดูว่าโอ้โหข่าวล่าสุดนี่มีมาอีกแล้วเรื่องโกงค่าแรงนะครับ เขาเรียกว่า หมอลำคณะดังค้างค่าตัวศิลปินหมอลำซิ่งว่าอย่างนั้นหมอลำซิ่งไปขึ้นเวที หมอลำคณะชื่อดัง แล้วก็ค้างค่าตัวหมอลำซิ่ง แล้วก็มีการโพสต์ประจานกัน แล้วก็จะขึ้นขึ้นถึงโรงถึงศาลนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือผู้จัดค้างค่าตัวแดนเซอร์ โอ้โห ผมเคยเห็นตั้งแต่ผู้จัดค้างค่าตัววงหมอลำนะครับผู้จัดไปเอาวงหมอลำไปปิดวิกแล้วก็ขาดทุนนะครับแล้วก็ค้างค่าค้างค่าจ้างหมอลำคณะนู้นคณะนี้โดนมาหมดแม่นกน้อยอุไรพรก็เพิ่งโดนมานะครับบอสโจก็โดนพ่อวีศิลปินภูไทยก็โดนนะครับยังไม่ได้ยินข่าวจากรัตนศิลป์แล้วก็อีสานนครศิลป์ก็โดนโดนมากันทุกคณะผู้จัดค้างค่าตัวหมอลำนั่นก็คือเอ่อจ่ายไม่หมดว่าอย่างนั้นเถอะต่อรองบ้างนะมาว่าคลี่ทีละประเด็นทีละประเด็นกันว่ามันมีอะไรบ้างอันแรกก็ดูคือหมอลำดังค้างค่าตัวศิลปินข่าวเขาก็บอกว่าเป็นศิลปินวงดังที่มีชื่อเสียงพอสมควรแล้วก็ตั้งใหม่แต่ว่าตั้งใหม่ขึ้นมาไม่กี่ปีนี่หรอกนะครับค้างก่อนนู้นก็ค้างค่าตัวศิลปินเหมือนกันนั่นแหละพอค้างแล้วก็ทำให้พ่อยกแม่ยกทั้งหลายเกิดความสงสารเมตตาปราณีก็ร่วมกันมานะครับช่วยซื้อบัตรไลฟ์สดช่วยบริจาคต่างๆนานาจนสามารถเคลียร์หนี้สินให้กับศิลปินในครั้งก่อนกันโน้นได้ก็ทำให้หลายคนนะครับก็ออกจากวงไปบ้างนะครับศิลปินดังๆก็ออกจากวงไปบ้างเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะมีการจ่ายค่าตัวเขาอีกครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้วในฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกก็ทุลักทุเลว่าจะรอดไม่รอดฤดูกาลนี้ก็มาเอาอีกเหมือนเดิมเขาบอกว่าค้างค่าตัวศิลปินหมอลำซิ่งเพราะว่าก็จะเอาหมอลำเนื่องจากเป็นวงตั้งใหม่อะไรของตัวเองก็อาจจะต้อง ดึงศิลปินวงนั้นวงนี้มาขึ้นตัวเองบ้างเขาเรียกว่าศิลปินยิบ ยิบวงนั้นผู้ใส่ยิบเอาผู้นี้มาใส่แน่จังสินะ ครับ ก็เอามาปุ๊บเขาเห็นว่าค่าตัวค่าจ้างไม่ค่อยจะได้เขาก็เลยออกจากวงไป แล้วก็ทวงค่าตัวมาก็ยังไม่ได้ ทางข่าวเขาก็บอกว่าโอ้สงสัยจะลอกการบ้านครั้งก่อนนู้น นะครับลอกการบ้านครั้งก่อนนู้นทำออดอ้อนแม่ยก แล้วก็จะได้เงินมาให้ศิลปินจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เป็นธรรมดาถ้าทำได้นะครับก็เอาจากพ่อยกแม่ยกหรือใครก็ได้มาจ่ายก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าศิลปะศิลปิน ศิลปะในการเอาตัวรอดเขาจะทำยังไงก็ไม่ว่าอะไรนะครับบางคนก็ไปว่าให้เขาจะไปอ้อนเอาเงินแม่ยกมาอีกแล้วสินู่นนี่นั่นนะครับเมื่อตัวตัวเองขาดทุนหรืออะไรยังไงหรือการสร้างประเด็นเพื่อให้แม่ยกตัวเองนี่เห็นใจหรือเปล่ามีอยู่แต่ไม่จ่าย เช่นเรียกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจริงๆแล้วก็มีแต่ไม่อยากจ่ายหรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาแล้วก็ไปเอาเงินจากพ่อยกแม่ยกร่วมกันบริจาคมาอีกทางหนึ่งทำให้ตัวเองมีรายได้หลายทางขึ้นมาเขาก็ว่ากันอย่างนู้น นั่นก็เป็นประเด็นที่ เป็นข้อสงสัยแต่ถึงยังไงเนื้อในมันก็คือไม่ได้จ่ายค่าตัวเขา นะครับส่วนจะมายังไงรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องก็ไม่ขอที่จะไป แทรกแซงเพราะว่าได้ท่านรวยก็ไม่ใช่ผมรวยท่านจนก็ไม่ใช่ผมจนเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องไปหามาใช้จ่ายเขาเพื่อที่จะเคลียร์นะครับเพื่อที่จะเคลียร์กันแล้วก็ส่วนมากศิลปินกับหมอลำเขาไม่ค่อยทะเลาะกันหรอกนะครับ เขามักจะเคลียร์กันดีๆนานจริงๆที่จะมีการฟ้องการร้องกันนะครับ การฟ้องการร้องกันเพราะว่าการฟ้องการร้องปล่อยให้ศิลปินมาฟ้องคณะหมอลำเนี่ยโอ้โหเสียชื่อเสียงไปหากินไม่ได้นะครับเขาเอิ่นว่าจังใดคนเคยตั๋วคนเคยต้มคนเคยเอาเงินยาก คนขี้ถี่แต่มามักม่วนนี่ใครๆเขาก็ไม่อยากจะมาร่วมงานด้วย นะครับใครๆเขาก็มาไม่อยากจะร่วมงานด้วยอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าได้ฝากเมียเสียเอามาฝากหมู่ยามได้อวดอ้างตบเงินเปะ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  ขี่คุยอ้อมบ้านอ้อมเมืองบัดยามเสียแล้วมิดใจลอยให้หมู่ใส่ซอยจังสิมันบ่เข้าท่า เขาเรียกว่าได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อน นะครับลักษณะเช่นนี้ใครๆเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าคนไม่มีเครดิตนะครับแต่ถึงไงผมก็คิดว่าเมื่อมีการโพสต์กันลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้ศิลปินดังวงศิลปวงหมอลำดังกล่าวก็คงจะหาเงินมาให้ศิลปินได้แต่อาจจะช้าๆหน่อยนะครับอาจจะช้าๆหน่อยก็ได้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปถึงโรงถึงศาลกันอาจจะใช้โนติส จากทนายความถ้าไปถึงโรงถึงศาลแล้วมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มพี่น้องคนจีนเขาบอกว่าเป็นความทั้งทีกินขี้ดีกว่าเป็นความทั้งทีกินขี้ดีกว่ามันจริงๆครับมันทำให้เสียเวลาทำมาหารับประทานจิตใจของเราก็นัววันนั้นศาลนัดวันนี้ศาลนัดวันนี้ศาลนัดวันนั้นอัยการนัดวันนั้นตำรวจนัดเอาอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ กว่าคดีจะจบทั้งทีเสียเวลาทำมาหารับประทานนะครับก็เรียกว่าคนจีนเขาถึงไม่ชอบเป็นเป็นถ้อยเป็นความกันเขาถึงบอกลูกบอกหลานว่าเป็นความทั้งทีกินขี้ดีกว่ายังไงพวกเราก็ค่อยๆเจรจากันนะครับให้กำลังใจทั้งตัวศิลปินแล้วก็ให้กำลังใจทั้ง หัวหน้าคณะหมอลำวงดังนะครับยังไงยังไงก็เคลียร์กันให้ลงตัว เรามาดูประเด็นที่สองผู้จัดค้างค่าตัวแดนเซอร์ แล้วก็ผู้จัดค้างค่าตัววงหมอลำผู้จัดค้างค่าตัววงหมอลำนี่มีเยอะนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ดูวันก่อนก็ดูแม่นกน้อยอุไรพร นะครับก็ออกมาไลฟ์สดบอกว่าโอ้ยมาต่อรองรักในวันที่ตัวเองขาดทุน ในวันที่ตัวเองได้กำไรก็เงียบมิดจีรีเมื่อนั้นขาดทุนแม่ลดได้บ่แม่ลดได้บ่หรือจะเป็นธรรมเนียมธรรมดาหรือจะเป็นธรรมเนียมของผู้จัดเขาบอกว่าได้ก็เอาบ่ได้เขาก็สิจ่าย จังสิประมาณนี้แม่นลดได้หมื่นหนึ่งสองหมื่นก็ยังดี จังใดก็มีเงินสองหมื่นในกระเป๋าเขาเรียกว่าการต่อรองการค้าการขายผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแม่มื้อนี้ขาดทุนเด้อลดให้แน่หมื่นสองหมื่นได้ก็เอาบ่ได้ก็เสยแต่ว่าเมื่อได้หลายก็เสยละเนาะเมื่อได้หลาย แต่เห็นเมื่อได้เยอะวันได้เยอะแล้วเอามาแจกเพื่อนก็เห็นจะเป็นป๋าช่วยพาม่วนของเรานี่แหละท่านก็จากโลกนี้ไปแล้วเห็นหลายครั้งป๋าช่วยแก โอ้มีรายได้เกินกำหนดมีคนไปชมสักหมื่นหนึ่งเนี่ย ได้เงินเป็นล้านแกเหมาหมอลำมาสองแสนห้าค่าใช้จ่ายอันอีกก็ไม่เกินจะห้าแสนจะได้กำไรอีกตั้งห้าแสนเนี่ยถ้าเราไล่ตัวเลขประมาณกลมๆแกก็มาจ่ายศิลปินจ่ายแดนเซอร์เพิ่มอีกตั้งคนละสามร้อย นะครับ จ่ายอีกตั้งคนละสามร้อยนี่ก็แสดงว่า มันแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของป๋าช่วยผู้ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้ว นะครับผู้ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้วเขาเรียกว่าคนแบบนี้ทำมาหากินได้นานไปที่ไหนก็มีแต่เพื่อนแต่พ้องไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก อยู่ก็ทำให้คนรักจากไปก็ทำให้คิดถึงป๋าช่วยพาม่วน นะครับป๋าช่วยพาม่วนเนี่ยคิดถึงได้ผู้ใดก็คือฮอดเล่าทุกมื้อนี้ลูกเต้าเรามาจัดดำเนินการต่อจากพอป๋าช่วยพาม่วนก็ยังมีเครดิตในการที่จะจัดหาหมอลำไปลงสถานที่ต่างๆหมอลำก็ยังให้เครดิต นะครับก็ยังให้เครดิตแกแกอยู่นี่เขาเรียกว่าไม่ค้างค่าตัววงหมอลำนะครับเมื่อตัวเองไม่ค้างค่าตัวมันก็ทำมาหากินได้ง่ายหมอลำเขาก็จัดคิวให้หมอลำดังก็จัดคิวให้มีคิวให้ยังไงยังไงเราก็ต้องให้เครดิตป๋าเขานะอย่างนี้นะครับ ถ้าคนไม่มีเครดิตเขาก็ไม่ให้ นะครับเขาก็ไม่ให้ มาดูประเด็นผู้ค้างผู้จัดค้างค่าตัวแดนเซอร์มันมีด้วยหรือ นี่ผมก็ไป โทรศัพท์ไปถามนะครับเช็ดไปถามน้องๆในวงหมอลำบอกว่าได้หรือยังค่าตัวศิลปินกับค่าตัวแดนเซอร์เขาบอกว่ายังไม่ได้แล้วก็ทำใจแล้วหรอกคุณครูเขาว่าอย่างนั้น คณะหมอลำคณะนี้ก็เป็นหมอลำคณะจังหวัดขอนแก่นนู่นแหละนะครับออกไปทางพระธาตุขามแก่น ซึ่งวงหมอลำคณะนี้ก็ไม่ค่อยจะมีงานเท่าไหร่หรอก ท่านก็บอกว่าถ้าไม่มีเงินแสนก็จะไม่เคลื่อนรถออกจากสถานที่ไปแสดงที่ไหนนะครับงานปีกวิกไม่เอาก็รอแต่งานจ้างอย่างเดียว แต่ก็ยังมีผู้จัดรายหนึ่งนะครับมาพาหมอลำไปทัวร์ห้า เขาเรียกว่าห้าวัน ไปทัวร์นครราชสีมาแล้วก็มาทัวร์ที่จังหวัดเลยห้าวัน นะครับ ไปทัวร์มาแล้วห้าวันแดนเซอร์เขาก็ได้วันละห้าร้อยห้าห้ายี่สิบห้า <coughs> ก็จะเป็นคนละสองหมื่นคนละสองพันห้าร้อยบาท แดนเซอร์ผู้นั้นเราเป็นคนจังหวัดสกลนครพุ่นเด้ เออน้องๆเราเป็นคนจังหวัดสกลนครเราโพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าค้างค่าตัวแดนเซอร์ผู้จัดกระจอกจังสั่นจังสี่เป็นแต่อยากอายอยากอาย ผู้จัดคนนี้ผมก็ฮู้จักหน้าตาเราดีอยู่เด้แล้วก็เจอกันหลายครั้ง ระยะเวลา สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งผู้จัดผู้นี้เป็นผู้จัดวัยรุ่นเด็กๆเล็กๆอายุรุ่นน้องผมหลายปีพอสมควร นะครับปรากฏว่าเอาหมอลำไปผมก็ถามบอกว่าเอาเอาไปได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อหัวหน้าคณะหมอลำไม่อนุญาตให้เอาไปหัวหน้าคณะบอกว่า ไม่ให้เอาไปนะไม่ให้เอาไป เขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบเองค่าเติมน้ำมันค่าคอนวอยค่าศิลปิน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาจะเป็นคนค่าใช้จ่ายเองออกค่าใช้จ่ายเองแล้วขออนุญาตเอาศิลปิน ไป ออกงานปิดวิกปรากฏว่าไปอยู่โคราชแล้วมาเมืองเลยอีกหนึ่งวันรวมเป็นห้าวัน กลับมาปุ๊บก็ได้แต่ค่าเติมน้ำมันให้กับคณะหมอลำ นะครับค่าคอนวอยค่าอะไรก็จ่ายแต่ว่าค้างค่าศิลปินค้างค่าศิลปินและค่าแดนเซอร์ ผมเราโอ้เลยตุนแดนเซอร์แม่เต้นคักเต้นแน่นี่ผู้เต้นเสด็จเด้อเสด็จดง ห้ามือพอได้เงินกลับแม่บ้านอยู่สกลนครซื่อๆผู้ลางคนก็อยู่หลายจังหวัดอยู่ดอกว่าแต่ว่าคนโพดเป็นคนอยู่จังหวัดสกลนคร ผมก็เลยตวนอยู่เด้ผู้จัดว่ามันคนจังหวัดอื่นได้คนจังหวัดเลยบ้านผมนี่แหละ นะครับก็บอกตัวไม่ได้ไม่พร้อมที่จะรับหมายศาลอย่างวันแหละชื่ออะไรนะครับผมก็ถามบอกว่าแล้วเขาทำไมเขาพูดยังไงเขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่น้องคนนั้นโพสต์เฟซบุ๊กศิลปินเขาก็ไปทวง ปรากฏว่าคนคนนี้บล็อกเฟซบุ๊กบล็อกแชทคอล เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันหมดทุกคนไม่สามารถติดต่อได้ ผมก็เลยงงผมงงตรงไหนผมงงบอกว่าอ้าวแล้วคณะหมอลำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำไมถึงให้ผู้จัดคนนี้เอาหมอลำตัวเองพาลูกพาหลานของตนเองออกไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วไม่จ่ายเขาบอกว่าแม่ก็ไม่ได้อนุญาตให้ไปนะพ่อก็ไม่ได้อนุญาตให้ไปนะห้ามอยู่แล้วห้ามอีกเขาก็ไม่ฟัง เมื่อเขาไม่ฟังแล้วเขายังอยากจะไปรวมกับศิลปินในวงนั่นแหละบางคนก็บอกว่าเมื่อพ่อเมื่อแม่ไม่ต้องการที่จะไปออกความเสี่ยงลูกๆก็จะขอออกไปความเสี่ยงเองเพื่อที่จะได้เงินได้ทองมาใช้เพราะว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าโทรศัพท์ค่ารถ ค่าลูกค่าหลานจะขอมานี่แหละเอาไปทัวร์ลองดูสิพ่อสักห้าวันลองดูว่าแล้วก็ติดต่อกับผู้จัดคนนี้ผู้จัดคนนี้ก็ไปเตรียมสถานที่ ประสานงานสถานที่ลงได้เหมือนกันนั่นแหละ นะครับลงได้เหมือนกันเมืองเลยก็ลงได้โคราชก็ลงได้เขาก็มีเครือข่ายเขาบอกว่าเครือข่ายคนนี้น่าจะรู้จักทหารเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาก็เลยไปสามารถหาสถานที่ลงได้ นะครับพอลงได้แล้วปุ๊บแต่ปรากฏว่ารายได้จากการจัดคอนเสิร์ตมันไม่พอกับค่าใช้จ่าย จึงทำให้ทางศิลปินศิลปินบางคนก็ได้ค่าแปดร้อย คนที่ผมถามนี่ได้ค่าตัวรายปานใดหรือแปดร้อย แปดห้าสี่สิบเป็นเงินสี่พันนั่นสันละว่า เอาเราไปจังได๋ละบาดนี่มันเขาบ่ให้จังซั่น บ่ให้ก็สิทำใจทั่วครับกินเป็นความทั้งทีกินขี้ดีกว่าถือว่าทำบุญทำทานว่าซั่นเพิ่นว่าศิลปินคนดังกล่าวนี่นะครับผมสัมภาษณ์ตอนเย็นๆนี่แหละก็ถือว่าทำบุญทำทานไม่งั้นเราก็จะไปจมปลัก จมปลักอยู่กับอดีตใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีๆกว่าเขาว่าอย่างนั้นแล้วศิลปินผู้นี้ก็ย้ายออกจากวงแล้วก็ไปอยู่วงใหม่ นะครับก็ย้ายออกไปอยู่วงใหม่เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนั้นไม่สนใจ แล้วเราก็ไม่ได้ไปทวงกับคุณพ่อคุณแม่หรอกนะครับว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ห้ามอยู่เราก็รู้ แต่เมื่อพี่ๆในวงอาสาออกไปนะครับไปเสี่ยงโชคเอาตายดาบหน้าเราศิลปินก็ไปเสี่ยงโชคด้วยกัน แต่สงสารแต่น้องแดนเซอร์แหละเพราะน้องแดนเซอร์นี่เขา เขาก็มีรถบัสหนึ่งคันนะเฉพาะแดนเซอร์ผมเห็นมีรถบัสหนึ่งคันตอนมาอยู่ที่เมืองเลยนี่ เต็มรถอาญะได้พี่น้องแดนเซอร์โอ้ยพากันแต่งตัวแล่นขึ้นแล่นลงเพื่อให้ทันคิว จะเหลือตวนอยู่ปรากฏว่าเลี้ยวเลี้ยวปุ๊บนี่ไม่ได้เงิน สองพันห้าร้อย ก็มาโพสต์ฟุกโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็คร่ำครวญไปให้กำลังใจกันโอ้ยจักว่าปล่อยจักว่าแซงแบ่งเว้นกันนะครับปอบปอบวงพีอยู่ใส่กับ <laughs> หายมาด่ากัน ผมก็เลยตวนอยู่เด้แล้วคนจัดทำไมไม่บอกว่าโอ้รอโอกาสหน้ารอโอกาสใหม่ได้ไหม น้องๆแดนเซอร์รอหน่อยนะตอนนี้พี่ขาดทุนจะไปขายไร่ขายนาจะไปจำนำบ้านก็ไม่ได้จะไปขายตัวก็ไม่มีคนซื้อ จะอยากจะให้อยู่หรอกก็คุยคุยกับน้องแดนเซอร์คุยคุยกับศิลปินเอาไว้ แต่นี่ไปดันบล็อก เฟซบุ๊ก บล็อกไลน์บล็อกอะไรเขาหมดทุกอย่างแล้วเขาจะคุยกับใคร แม้แต่ตัวผมเองผมก็ไปส่องดู เฟซบุ๊ก คนดังกล่าวเนี่ยนะครับ เขาก็บล็อกผมด้วย พี่น้องบล็อกผมนำดีบล็อกครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องนำ คนนี้ผมรู้จักดีผมรู้จัก เฟซบุ๊ก เขาด้วยปรากฏว่าบล็อกผมนำ ผมกำลังสิไปเสือบเบิ่งอยู่ว่ามันไปเฮ็ดทำมาหากินอยู่ไส เออเป็นคนจังหวัดเลยนี่แหละคือบอกกันมาใจน้องนุ่งฝอเขา ผมก็เลยกดเข้าไปเบิ่ง ปรากฏว่าบล็อกผมพี่น้องโทรศัพท์ผมมีสามเครื่อง เฟซบุ๊ก สามอันไลน์มีสามตัวถึกบล็อกเบิดเก่งขนาดเอาพี่น้องเก่งขนาด ผมก็บอกชื่อบ่ได้คือกันนี่แหละ ผมก็บอกชื่อบ่ได้จักผมสิว่าจั่งใดผมบ่มีส่วนได้เสียดอก แต่มีความสงสารศิลปินเขา พี่น้องเหตุการณ์วันนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างโควิด สิบเก้า มันผ่านไปแล้ว ศิลปินเขาก็ตื่นเนื้อตื่นตัว หลายคนก็ออกไปตั้งวงเล็กตั้งวงลำซิ่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็ได้เงินได้ทองกันคณะวงใหญ่ก็อยากจะได้เงินศิลปินทุกคนก็บอกว่าไปอยู่วงใหญ่มากก็ไม่ดี ขออยู่วงขนาดเล็กๆนี่แหละเอาพอดีพอดีสุขภาพก็จะไม่ได้เสื่อมโทรมนะครับ เอาพอดีพอดีพองามนี่แหละ ออกไปวันไหนก็จะได้เงิน มาอยู่วงน้อยๆก็ยังบ่ได้เงินอยู่ เพิ่นก็วงดังมาแต่เก่าอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นหั้งอ่อนอ่อนโตลงเนาะผู้เพิ่นเป็นเจ้าของวงอีหลีเพิ่นก็สิบ่สิเก้าสิบแล้วบ่เฒ่าพ่อน่ะบ่เลาสิเก้าสิบแล้วบ่เราก็บ่อยากออกไปความเสี่ยง ลูกเต้าเราก็พาน้องๆศิลปินออกไปเสี่ยงจั่งซี้ก็โอ้โหก็เป็นตาเหลือโตนเนาะผู้เฒ่าพ่อเลาก็ด่าจ่มแล้วก็จ่มด่าแล้วก็ด่าจักสิว่าจั่งใดเนาะจักสิว่าจั่งใดเลาว่าจักสิว่าจั่งใดมันเกิดขึ้นแล้วเด้ห้ามบ่ฟัง กูห้ามสูแล้วบ่ฟังเด้พอห้ามลูกเต้าแล้วบ่ฟังเด้พากันออกไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าอ่ะศิลปินก็ทำใจได้เพราะศิลปินยังไงก็ขึ้นหน้าเวทีก็ได้มาลัยได้ทิปพอจะได้อยู่พอได้กินอยู่ แต่ว่าตัวแดนเซอร์นี่ครับน้องๆเขานี่เขาเรียกว่าเต้นสะเดิดเดือสะเดิดดงไม่ได้ค่าตัว ก็กลับไปนอนอยู่บ้าน ช่างหัวมันเถอะไปเกี่ยวเขารับจ้างเอาอีลาบักลาว่าซั่นอ่ะเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจพี่น้อง เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจคันจะไปฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเงิน สองพันห้าวันมันก็ไม่คุ้มค่า ศิลปินคนหนึ่งจะไปฟ้อง สี่พัน บาท ไปขึ้นลงขึ้นศาลค่าวางศาลมันก็ไม่คุ้มค่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจ ผมก็ให้กำลังใจทั้งศิลปินนะครับ ส่วนผู้จัดก็มีความรับผิดชอบบ้างนะครับ รับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อน้องเขาบ้าง มันกรรมมันเวรเด้อพี่น้องเอ้ยทำทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปนะครับ เราหนีเวรกรรมหนีความชั่วของตนเองไม่ได้อกุศลกรรมใดที่ตัวเองทำเอาไว้ มันจะต้องตามหลอกตามหลอนเราตลอดชีวิต โกงคนสี่สิบห้าสิบคนพร้อมกันมันบ่แม่นธรรมดาเด้มันบาปมันกรรมหลายคันมีโอกาสปุ๊บหาเงินหาคำมาได้ก็มาใส่เพิ่นซาผมว่าคันพ่อเป็นข้าราชการก็ยืมเงินสหกรณ์ออมทรัพย์มาใส่เพิ่นให้มันแล้วซะเหลือตนเพิ่นเด้เนาะเพิ่นก็เป็นลูกไทไร่ไถนาหาเช้ากินค่ำย้อนว่าเจ้าของอยากได้เงินก็ไปเป็นแดนเซอร์นำเพิ่นวันละห้าร้อยเนาะจะได้ไก่เมตตาสงสารอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็มาให้ก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ความชั่วทำแล้วมันเดือดร้อนทั้งก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำส่วนความดีนั้นมันมีความสุขตั้งแต่ก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำคิดถึงความดีทีไรมันก็เกิดความสุขชุ่มชื่นในหัวใจ คิดถึงความชั่วทีไรมันก็แป๊บเขาเรียกว่าสวรรค์มันอยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คิดถึงความชั่วทีไรมันก็เสียวแป๊บแป๊บอยู่ในหัวใจมันก็เกิดความทุกข์เรียกว่าตกนรกคิดถึงความดีทีไรมันก็ชื่นอกชื่นใจเขาเรียกว่าขึ้นสวรรค์ สวรรค์มาอยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะจ๊ะผู้จัดนะจ๊ะคณะหัวหน้าหมอลำ นะครับสงสารศิลปินสงสารแดนเซอร์กันบ้างเสียได้ไปฝากเมียเสียอย่าเอามาฝากงูครับพี่น้องป้องปายทั้งหลาย สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรในขณะนี้ก็คือขออวยพรอวยชัยให้ศิลปินให้คณะหมอลำทั้งหลายจงประสบความสำเร็จอะไรที่มันเกิดเป็นอุปสรรคทั้งหลายก็ให้อุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นได้คลี่คลายหายไปในพริบตา ได้คลี่คลายหายไปในพริบตา ขอให้ทุกท่านจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกอย่าให้ลง ใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างชัยตุพะวังชัยยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดขนเถินถง ห้องให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนยางแกงแขนได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ